สส.ภคมน ย้อนความจำนายกอิ๊งค์ รักษาคำพูดไม่แทรกแซงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นางสาวภคมน หนุนอนันต์ รองโฆษกพรรคประชาชน แสดงความเห็น กรณีแพทยสภาแถลงถึงผลการสอบสวนจริยธรรมทางวิชาชีพเวชกรรม ของแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ และแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ กรณีการพักรักษาตัวของนายทักษิณ ชินวัตร ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ โดยมีมติลงโทษแพทย์ 3 คน ในกรณีให้ข้อมูลหรือเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริง จากนี้ตามพรบวิชาชีพเวชกรรม พ.ศ. 2525 แพทยสภามีหน้าที่เสนอมติต่อสภานายกพิเศษ ที่มีนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน เพื่อขอความเห็นชอบ ก่อนจะดำเนินการตามมติต่อไป นางสาวภคมนกล่าวว่า ต้องขอย้อนความจำแบบคำต่อคำ เผื่อนายกรัฐมนตรีจำไม่ได้ นายกเคยกล่าวไว้ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร วันที่ 25 มีนาคม 2568 หลังฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจ กรณีการรักษาตัวของบิดาท่านบนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ นายกบอกว่า ถ้าจะพูดเรื่องท่านป่วยจริงป่วยหลอก เมื่อแพทย์วินิจฉัยว่าคุณพ่อมีอาการป่วย ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ อันนั้นเป็นสิ่งที่ชัดเจน ขณะนี้เรามีการยื่นเรื่องตรวจสอบต่อแพทยสภาแล้ว เชื่อว่าผลสรุปจะออกมาในอีกไม่นานนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะยอมรับ เพราะถามจากดิฉัน อภิปรายดิฉันไปดิฉันตอบ ท่านก็ไม่เชื่ออยู่ดี ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไร นายกพูดต่อว่า เมื่อมีกระบวนการตรวจสอบในหน่วยงานต่างๆ ในฐานะนายกรัฐมนตรี ดิฉันไม่เคยใช้อำนาจไปแทรกแซง รองโฆษกพรรคประชาชนกล่าวต่อว่า เอาละ วันนี้ผลสอบจริยธรรมแพทย์ออกแล้ว ผลสรุปคือ แพทย์ 1 คนโดนตักเตือนเนื่องจากออกใบส่งตัว และแพทย์อีก 2 คนถูกพักใบประกอบวิชาชีพเวชกรรม เพราะให้ข้อมูลเอกสารทางการแพทย์ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง เนื่องจากข้อมูลที่ได้รับไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่ามีภาวะวิกฤตเกิดขึ้น แปลง่ายๆว่าจากหลักฐานบิดาท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้ป่วยขั้นวิกฤต เหมือนที่ท่านพยายามสรรหาโรคมาอธิบาย นางสาวภคมนทิ้งท้ายว่า พวกตนยอมรับผลตามที่นายกเคยบอกไว้ หวังว่านายกจะยอมรับผลสอบจริยธรรมของแพทยสภาเหมือนที่พูดเอาไว้เช่นกัน และหวังต่อว่าขั้นตอนหลังจากนี้จะตรงไปตรงมา ไม่มีการแทรกแซงหน่วยงานอย่างที่เคยยืนยันไว้ ไม่มีการออกคำสั่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่เห็นด้วยกับมติดังกล่าว จากนี้สังคมไทยจะจับตาจุดวัดใจว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะเอาอย่างไร